สวัสดีครับ อันนี้ฉลามขาวพระเครื่องยอดนิยมนะครับ อันนี้ไม่ได้มาแนะนำนะครับ อันนี้จะมาดูพระที่ผมคล้องนะครับ จะมีอยู่2องค์นะครับ ที่คล้องคอนะครับ แล้วก็จะมีที่ เหน็บกระเป๋านะครับ อันนี้ที่คล้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ นางพญาครับ สุโขทัยนะครับ อันนี้เลี่ยมนาคครับ เลี่ยมโบราณเลยนะครับ อันนี้เลี่ยมนาคครับ แล้วก็ผมเอาไปใส่กรอบทองอีกที หุ้มอีกทีนะครับ อันนี้ นี่ครับคนสมัยก่อนเขาจะไม่ได้เลี่ยมปิดหน้านะครับ พระมันเลยแบบสึกหน่อยนะครับ อันนี้ นี่ครับ พิมพ์ปานมาวิชัยนะครับ อันนี้ เนื้อน่าจะเป็นเนื้อจินนามณีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เป็นเนื้อสีดำๆนะครับ นี่ที่ผมคล้องนะครับ อันนี้แม่ให้มานะครับ อันนี้ เลี่ยมหน้าครับ หลังปิดนะครับ นี่นาค แล้วก็ทอง อีกทีนึงนะครับ สวยๆเลยครับนี่ แล้วก็อีกองค์หนึ่งครับ อันนี้ ปิดตาวัดหนังนะครับ อันนี้พิมพ์หน้าหัวเข่านะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ปี15นะครับ อันนี้ต้องขอบคุณ วัดพุทธกาศด้วยนะครับ อันนี้ เขาให้มานะครับ อันนี้ ของดีฝั่งธนนะครับ อันนี้ ร้าน พัดพุทธกาศนะครับ นี่ เขาส่งมาให้ครับ อันนี้ นี่ครับ อันนี้ก็ไปเลี่ยมมาเหมือนกันครับ ปิดตานะครับ วัดหนังนะครับ พิมพ์หน้าหัวเข่านะครับ เนื้อตะกั่วครับ สวยๆเลยครับนี่ คมกิ๊บ อันนี้ที่ผมคล้องนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ นี่ อันนี้หลวงพ่อสุนทรนะครับ วัดบ้านมะเกลือครับหรือวัดท่าพระเจริญพจน์นะครับอันนี้ ขุนแผนพิมพ์เล็กนะครับนี่ นี่เป็นเสือนะครับอันนี้เก่าเลยครับ นี่ครับช่ำๆเลยครับ มีจานด้วยนะครับ เห็นไหมครับไม่ค่อยชัดมันอยู่ในกรอบพลาสติก อันนี้ไม่แน่ใจหลวง พ่อคูณหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ปิดตายันยุ่งครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ครับ นี่ เขาให้มาด้วย นี่นะครับ นี่ครับที่คล้องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ